จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์
เรามาเริ่มต้นกันโดยการทำความรู้จักกับต้นอ่อนของข้าวสาลีกันก่อนค่ะ ในช่วงหลายปีมานี้ หลายคนคงคุ้นหูกับน้ำ wheatgrass เครื่องดื่มสีเขียวเข้ม ซึ่งก็คือน้ำที่คั้นจากต้นอ่อนของข้าวสาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำที่คั้นจากต้นอ่อนของข้าวสาลีจะมีคลอโรฟิลล์สูง เป็นสารที่ก่อประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง อุดมไปด้วยวิตามิน A D และ E จึงทำให้เป็นที่นิยมของกลุ่มคนรักสุขภาพเป็นอย่างมาก และยังเป็นพืชที่เป็นที่ต้องการของตลาด และมีอัตราการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน
ริมคลองบางพรมนะครับผมเป็นที่อยู่ของเกษตรซ้าดในวันนี้นะครับ เราก็เรียกเขาจากประตูบ้านสีฟ้าเหลืองนะฮะ ฟ้าเหลืองนะฮะ พี่เอครับ
อ้าวครับ
พี่เอสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับใครเนี่ย
ครับผมเป้อารักษ์จากรายการเกษตรซ้าดครับผม
อ๋อคุณเป้คุณเป้อ๋อที่เป็นศิลปินใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยดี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 เอามาวันนี้มีธุระอะไรกับผมครับเนี่ย
นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอบถามเรื่องที่พี่เอปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีครับเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อการค้าขายครับพี่เอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเชิญรายละเอียดไปคุยกันข้างในดีกว่า
รบกวนด้วยนะครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับรบกวนด้วยครับโหนี่มันอยู่ริมคลองเลย
ได้ สวัสดีครับ ใช่ชิวไหม
พี่เอนี่หน้าตาเหมือนอันดาเลียวพุสตาบักรวมกันนะฮะ สวัสดีพี่เอทีครับผมสวัสดีครับนี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
พี่เอครับพี่เอปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีแต่ว่าก่อนที่พี่เอจะปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยเป็นยังไงมายังไงครับผม
อ่ะ เอาสมัยเด็กๆเลยเนาะ
ตั้งแต่เกิดได้เลยพี่สบายมากเลยครับ
<laughs> โอเคคือก็พื้นฐานผมก็เรียน
แต่ข้ามอนุบาลไปนะครับ
อ๋อโอเคได้ได้คือพื้นฐานผมก็จบมาก็เรียนตามปกติมาครับก็เรียนปริญญาตรี
ครับผม ครับจบอะไรมา
ทีนี้ จบทางสาย food sci ครับ
ฟูไซก็
เทคโนโลยีอาหาร
ครับผม
ใช่ทางที่พระนครเหนือนะครับพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ครับผมแล้วจบมาทำงานอะไรครับ
ครับ ก็แน่นอนตาม step เขาก็เดินตามบล็อกเข้าไปเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วก็ไปทำโรงงานอาหารทะเลแช่แข็ง
โรงงานอะไรใช่ขันขนาดใหญ่เลยป่ะ
ใช่อยู่แถว ก็พอสมควรนะครับอยู่แถวสมุทรสาคร
ครับผม อ่าฮะ
ก็เริ่มงานแบบชีวิตแบบเด็กๆเลยครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้อะไรก็เข้าไปอยู่ในโรงงาน
ครับ
แต่นี้
แล้วเป็นไงบ้างพี่สนุกไหม
ก็งานหนักนะ สายนี้ต้องบอกว่างานหนักจริง
จริงเหรอทำอะไรบ้างครับ
บางทีเข้างานตั้งแต่เช้านะ6
เรานึกไม่ออกเนาะ
โมงเช้าบางที6 โมงเย็นยังไม่ได้เลิกเลย
อ่าฮะทุกวัน
<laughs> ใช่ใช่ทุกวันทุกวันอยู่ไกลด้วยใช่ครับตอนนั้นก็เลย
แล้วอยู่ไกลด้วย แล้วพี่ไปนอนหอที่นั่นนะฮะ
ใช่ครับเขามีที่พักให้
ครับ แล้วไงต่อครับ
ครับ ก็งานค่อนข้างจะหนัก
ครับ
เหนื่อยพอสมควรแต่ก็ถามว่า มันก็เป็นประสบการณ์นะเนาะพูดถึง
อืม
เราได้เข้าไปอยู่ในโรงงานเราได้เรียนรู้วิธีการทำงานที่มันเป็นระบบ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเราเอามาใช้ในงานปัจจุบันของเราได้
แล้วหลังจากนั้นทำไมพี่ถึงอยากจะเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นได้ข่าวว่าไปเปิดร้านกาแฟ
ใช่ โอ้ได้ข่าว
ได้ข่าวดังข่าวดังฮะเมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็
ดังไงเนี่ย <laughs> อ่ะฮะ
เรา research มาแล้ว
อ่ะก็เพอทำอยู่ได้สักพักหนึ่งประมาณสัก2 ปี
<laughs> ครับ
2 ปีครึ่งประมาณนั้นนะครับเราก็เริ่มมองแล้วเอ๊ะ เอ๊ะเราจะเดินชีวิตต่อไปยังไงผมก็เลยเอ้ยเราว่าต้องหาจุดเปลี่ยนสักอย่างแหละ
อ่าฮะ
ทีนี้จะทำอะไร
ครับ
จะออกมาทำอะไรดีช่วงนั้นเขาก็กำลังฮิตกันอยู่
อ่า
กาแฟแน่นอนเลย
กาแฟ อ่ะลงทุนเท่าไหร่ร้านกาแฟ
อุ้ยร้านกาแฟเหรอตอนนั้นมีเงินติดตัวอยู่2-3 หมื่นเองมั้ง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ก็ไปเปิดเป็นยังไงครับ
เป็น kiosk ธรรมดาอยู่ข้างถนนเลย
อ่า
รถวิ่งชู่ชู่ชู่
อ่าคือจากเด็กวัยรุ่นที่แบบไปทำเรียนจบปริญญาตรีมาเปิดร้านกาแฟแล้วเป็นไงพี่มันไหม
วิ่งผ่านไปผ่านมา ใช่ อ่ะฮะ ใช่ เหนื่อยตอนนั้นเหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยมาก
ทำเอง
ใช่ครับทำเองทุกอย่างใช่ครับใช่ครับรับกาแฟมาแล้วก็ขายเองทุกอย่างกับแฟนสองคนอยู่แถวแถวเสนาครับ
รับกาแฟมาเอง ที่ไหนครับ ครับครับ
ใช่ตอนนั้นก็เหนื่อยตอนนั้นเราคือยังไม่รู้เลยว่า ค้าขายมันเป็นยังไงธุรกิจมันเป็นยังไง
อืม
เราก็เรียกว่าลุยดุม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 รักอยากจะทำอย่างเดียวก็ทำมันอย่างนั้นแหละครับ
อ่า
แต่เหนื่อยมากตอนนั้นยอมรับแต่มันก็เป็นการฝึกตัวเองนะ
ครับ
ว่าเราได้ผ่านจุดที่มันแบบโหเหนื่อย
hardcore มาแล้ว
สุดๆมาแล้ว <laughs> ละ
เนี่ยเมื่อกี้นะครับผมถาม
เออ
พี่เอนะครับว่าเนี่ยพี่เอวันนี้ยุ่งไหมครับเนี่ยเสร็จแล้วเป๊ะนี่10 โมงกว่าครับมันช่างต่างกับช่วงเวลาตอนนั้นฮะพี่เปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นอันนี้เลยป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วทำไมถึงเปลี่ยนอันเปิดผับ
แต่เดี๋ยวเท้าความไปเพื่อเราขายกาแฟถามว่าตอนนั้นดีไหม แรกเริ่มเดิมทีมันก็40-50แก้วต่อวันมันก็แค่พออยู่ได้นะครับแค่พอมีกินไปวันๆแต่ว่า
อ่าฮะ ครับ
หลังๆเราเริ่มเรียนรู้ว่าลูกค้าเป็นยังไงเรามีบริการส่งถึงที่
อืม
ลูกค้าก็ติดเรามากขึ้น
อืม
ก็จาก40เป็น180 180แก้วต่อวัน
เยอะนะเยอะนะ
บางวันกินข้าวบ่ายสามเงี้ยข้าวเช้านะ <laughs> ข้าวเช้านะบ่ายสามก็โอเคมันก็เป็น
<laughs> เออเพราะว่าชงตลอด
ใช่
อืม
ชงตลอดมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเฮ้ยเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ถามว่าพอมองไปว่าเอ้ย ผมเคยลองไปเปิดสาขาสอง
อืม
แต่มันก็ไม่ work ทั้งที่ดูแล้วว่าทำเลมันน่าจะดีกว่านะ
อืม
ตรงนั้นคนเยอะมากเป็นป้ายรถเมล์อยู่ข้างๆมหาลัยเกษตรเลย
อืม อืม
โหอะไรมันจะดีขนาดนี้
อ่า
แต่ขายไม่ได้
อ้าว
แปลกนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิผมก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ
เออ ไม่เหมือนที่แรก
ไม่เหมือนที่แรก
ที่ดูแบบแต่
ที่แรกไม่มีอะไรเลยอยู่
เออ
ข้างๆร้านขายอาหารธรรมดาแต่กลับดีเพราะนั้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่ากาแฟมันจะไม่ใช่วะ
ครับ อ่า
หรือว่ามันจะยากเกินไปสำหรับเราหรือว่ามันต้องลงทุนสูงมีร้านมีห้องมีค่าเช่าที่มีค่า
มีเม็ดเออ
ลองเปลี่ยนดูดีกว่า นะลองหาอย่างอื่นทำดีกว่า
เอากันเลยนะ คือพี่มีคู่คิดเป็นแฟนพี่
ใช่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 
ซึ่งแบบว่าเหมือน
ก็คุยกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าเอ้ยอย่างนี้มัน จะลองดูไหมอ่ะลองเปลี่ยนดูไหม
อืม ยังไงต่อครับ
ก็ ลองเปลี่ยนดูก็หาครับหาข้อมูลว่าเราจะทำอะไรดี
อืม
เยอะแยะมากมายเกลื่อนกลาดไปหมดเราจะหายังไงดีว่าเราอยากจะทำอะไรแต่อันนี้เราต้องตั้งธงไว้ก่อน
อืม
ธงที่ผมตั้งไว้ก็คือว่า ต้องเป็นอาหารสุขภาพ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ถูกไหม
ทำไมถึงสุขภาพเพราะเป็นเทรนด์
ใช่อีกหน่อยเนี่ยคนมันก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้นแต่ก่อนมีแค่คนยุค อายุ40 50ถึงจะมานั่งดูแล
อ่า
รักษาว่ากินผักกินปลาเดี๋ยวนี้คนหนุ่มๆสาวๆก็กิน
ใช่ใช่ใช่
พนักงานออฟฟิศก็ต้องหาอาหารเสริมกิน
ครับ
ประมาณนั้น
อืม
ผมก็เลยอันนี้น่าจะขายได้กลุ่มลูกค้ามันน่าจะมี
อืม อืม
ตั้งธงไว้ว่า1เป็นอาหารสุขภาพ
สุขภาพ ครับ
2ต้องราคาแพง
ต้องราคาแพง
แล้วราคาแพงด้วยถูกๆไม่ขาย
ไม่งั้นแม่งแก้วหนึ่งแบบ20 30นี่มันไม่คุ้มแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่เอา ถูกไหม
อ่าฮะ
อยากได้ราคาแพงเพราะว่ามันจะมีช่องว่างให้เราทำกำไร
อ่า
ฮะ
ให้ทำให้มันดีได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคนี่คือสองอย่าง
ใช่ ประมาณนั้นนี่คือ2อย่างที่ตั้งธงไว้
ครับ
จากนั้นเดินครับ
เดินไปเจอไอ้นี่เลยไม่ใช่
โอ้โหเดินไปเดินอ่านหนังสือไปเข้าร้านหนังสือแต่ไม่มีตังค์ซื้อนะอ่าน
อ่า <laughs>
ไปนิตยสารดูในเน็ตเดินไปเดินมาสรุปแล้วไปจบอยู่ที่ร้าน
อืม
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นขายอาหารสุขภาพอยู่ร้านหนึ่งผมก็ไปยืน อยู่หน้า shelf มีผักเต็มเลย
อ่า อ่า
แล้วก็หยิบดูไอ้นี่อะไรวะนี่คือเรียกต้นอะไรอันนี้ต้นอะไรนี่ต้นอะไร
อ่า อ่า
จนมาหยิบไอ้ถุงเนี้ย ราคาถุง100 บาท
ถูกแค่นี้เลยฮะ
ต้นอะไรวะ100 บาทมันคืออะไร
เออเออเออ
มันคืออะไรเขาเขียนว่าต้นอ่อนข้าวสาลี
อ่า
แล้วมันคืออะไรมันกินยังไงตอนนี้ไม่มีข้อมูลเลย
อ่า อ่าฮะ
ก็เอ้ยอันนี้มันเข้าเขา
อ่า
มันอยู่ในเชลฟ์สุขภาพ
อ่าฮะ
มันราคา100 บาทขีดเดียวเอง
ครับ
โลละพันอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยอันนี้ลอง ปัญหาต่อมาคือเราต้องลองปลูก
ครับ
ใช่ครับ ลองปลูกในเน็ตก็จะมีวิธีมากมายเลยแต่ละคนเขาก็ปลูกแล้วเขาก็ใส่ไว้ในเน็ตแล้วก็ไปอ่านดู
อ่า
แล้วก็เริ่มตามเขานี่แหละทำอย่างกับเขาที่เขาทำนี่แหละ เริ่มต้นจริงๆเนี่ย หลักพันได้มั้ง 7-8 พันได้มั้งเอาที่แบบเป็นรูปเป็นร่างนะไม่รวมแบบว่าตอนทดลองปลูกนู่นปลูกนี่แล้วมีลูกค้าเจ้าสองเจ้าแล้วก็ขายไปตามเรื่องตามราวแล้วไม่นับ
ไม่นับ ซื้อเม็ดมา
อ่ะฮะใช่ซื้อเม็ดมาแล้วก็สร้างเดี๋ยวเราต้องไปดูในโรงเรือนเราจะเห็นเป็นรูปเป็นชั้นวาง
ครับผม ครับ
นั่นแหละที่ผมสร้างขึ้นมา
ไม่ได้อยู่ในแปลงใหญ่ๆไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่เราจำกัดพื้นที่ใช่
จะเป็นต้นก้อนใช่ไหมฮะ ได้ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเริ่มต้นประมาณจริง 7-8 พันนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วคือมีลูกค้าอยู่ในมือพอสมควรแล้วเราก็ต้อง
อ่า
ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างนิดนึง
อ่า
ก็เริ่มต้นจริงๆก็น่าจะใช้เงินประมาณแค่นั้น
แล้วจากเงิน7-8 พันตอนนี้
ครับ
ขายยังไงครับผมอาทิตย์ละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอยอดผลิตของผมอยู่นะตอนนี้ประมาณสัก95ถึง100โลต่ออาทิตย์นับเป็นอาทิตย์นะ
ครับโลละเท่าไหร่ครับ
โลละเฉลี่ยประมาณ450ถึง500ครับบาทต่อกิโล
แต่อาทิตย์ละ
ร้อยอาตีกลมๆร้อย
100 คูณ 500 50,000
อ่าฮะ ประมาณนั้นใช่แต่นี่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะ
ก็เดือนละ200,000
ประมาณครับประมาณได้
จากเงิน
ไม่ยากเนาะ
ดูไม่ยากนะ
เหมือนไม่ยากนะ <laughs> นะ
จากเงิน7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับในช่วงที่เริ่มแรกนะครับตอนนี้คุณเอมีรายได้ตกเดือนละ200,000เราไปดูกันนะครับว่าวิธีการปลูกเจ้าต้น วีทกราสที่ฮิตนักหนาที่ผมซื้อกินแล้วไม่กล้าซื้อขวดที่2เนี่ย เป็นยังไง ระยะเวลากี่วันครับกว่ามันจะโต
สักประมาณ7 วันนะครับผม
เฮ้ย7 วันจริงเหรอครับ
ใช่แล้ว
จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์